พี่อัง
จ้า
ลูกค้าขอดูไซค์ 42
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่อังกำลังทำความสะอาดรองเท้าเนาะรองเท้าก็ต้องใหม่เสมอนะทุกคนค่ะเนาะรองเท้าที่เราต้องขายนี่คู่นี้ก็จับนะคู่นี้ก็42นะทุกคนค่ะ42มีอะไรบ้างอ่ะแพนกล้องให้ลูกค้าดูเลยค่ะด้านหน้านะคะ1 2 3ด้านหน้ามีทั้งหมดนะ12คู่ค่ะด้านหน้า12คู่สวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวพี่อังใส่ให้ดูนะว่าคู่ไหนสวยคู่ไหนถูกใจและส่วนโซนด้านหลังก็มี12คู่นะคะนี่ตัวนี้เป็นหุ้มข้อด้วยนะตัวนี้เป็นหุ้มข้อนะทุกคนค่ะสวยมากหุ้มข้อเนาะอ่ะตัวนี้ก็สวยนี่บลูเบอรี่ค่ะบลูเบอรี่ค่ะสวยมากอ่ะมาดูนะเดี๋ยวพี่อังใส่ให้ดูนะว่า42นะคะ42ตัวไหนบ้างจ๊บจ๊บเดี๋ยวให้ดูนะอ่ะคู่นี้ เดี๋ยวพี่อังใส่คู่นี้ให้ดูนะคู่นี้ก็ สวยใช่ย่อยนะคะเวลาใส่นะคะรองเท้าเนาะทุกคนค่ะเราก็ต้องใส่ประมาณนี้เลยนี่สวยไหมนะคะสวยไหมนะเดี๋ยวเอาดันส่งออกก่อนนะสวยมากจ้าบมากค่ะทุกคนนี่ตรงนี้จะเป็นผ้ายีนด้านนอกด้วยนะคะนี่ยีนนะทุกคนอันนี้ก็สวยสวยไหมคะแบบนี้สวยไหมคะทุกคนนี่ใส่กับยีนนี่โคตรเท่เลยสวยไหม สวยไหมถูกใจใช่เลยถูกใจไหมคะมีทั้งรองเท้าแตะด้วยนะรองเท้าแตะก็มีแล้วก็เป็นรองเท้าแบบนี้ก็มีนะคะทุกคนขานะอยากได้รองเท้าสวยๆอยากได้รองเท้าสวยๆนะคะอย่าลืมนะคะจิ้มแฮชแท็กพี่อังรองเท้ามือสองมานะพี่อังรออยู่นะคะ